ใส่ไม่ดีกับเขาทำไมอ่ะเ้าทำอะไรอ่ะแล้วต้องหงุดหงิดเลยเขาก็ถามด้วยดิแล้วต้องตะค่องใส่เขาด้วยอ่ะเขาทำาอะไรเอ่าตั้งหลายเล่ไม่ต้องพูดเลยเอ้าวแล้วก็นอนแล้วนอนตับไม่สนใจเขาเลยนะแก้แก้งตัวคืนไงแกล้งอะไรวันนี้ก็บงตึงเลยวันนึง,งว,นนวันน่ะอุตสาา่าห์ปานวันนี้เขาไม่เล่นกับตัวเขายังไล่ตัวไปทักชวนพี่เอออยู่เลยไม่จริงอะไม่จริงอะไรแล้ว ทำไมอ่ะก็แกล้งคืนไงมันไส้ทำไม่แดีทไมต้องแก้งนี้อให้ทำไมเวลาเขาเหรอฮะเวลาเขาใช่ไหมเวลาเ็ไปล้วงัวนน้นละ่ะแม่นี่ยึง้งสามนะถ้าไม่หยุดร้องนี่จะไปจริง,รงนะหนึ่มันก็ไม่าอรอ,อง สามอ,อึบอึบบอกไอ้อึบถ้าร้องแ้วไปจริงๆแล้ว <c oughs> อย่าร้องแล้วอึ้บไวน,นะอ่ะอ่าอ่ะอ่ะอ่ะไปแล้วบอกให้อึบไปเออแค่นั้นแหละน่ารัก